ค่ะ ต่อไปเป็นเบอร์ 4 จ้า ผลิตภัณฑ์ซักผ้าไหมคุณผู้ชมสามารถซื้อในราคา 50 บาทจากปกติเขาขายในเพจกัน 139 บาท แต่ไกด์แพท ให้ FC ทุกท่านได้ซื้อในราคาพิเศษที่ไกด์แพท ได้ซื้อเหมามานะคะ 10 ขวดเท่านั้น ได้เฉพาะคนได้คนละขวดนะคะ ถึงคุณผู้ชมจะซื้อ 2 ผืนก็ได้แค่คนละขวด ส่งฟรีใน 1,771 บาท แล้วก็ซื้อ น้ำยาซักโปรตีนใหม่เนี่ยนะคะคุณผู้ชม ก็ได้ไปคนละ 1 ขวดในราคา 50 บาทแน่ซื้อผ่านเพจ 139 บาท แต่ไกด์แพท ไม่ขายค่ะ ตอบแทนแฟนคลับที่เข้ามาชมในช่องนี้ ได้ไปทุกคนแต่จำกัดแค่ 10 ขวดเท่านั้นนำไปซักเองค่ะ โดยไม่ต้องปรับผ้านุ่มสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ใช้เสร็จแล้วก็ตากหมาดแล้วก็รีดหมาด แล้วก็พักไว้ 10 นาทีก็ เก็บไว้ในตู้ใช้ได้เลยสำหรับ เบอร์ 4 ผืนนี้ไม่ทราบลายเช่นเดียวกันจ้า ถ้าชอบก็ F ไปจ้า